แล้วก็จบสวยอีกคันหนึ่งโอเคครับเพื่อนๆวันนี้ มี Tiger จบสวยอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น D4D 3000 เกียร์ automatic ครับ ชุดยกของเรา 6 นิ้วครับ เสร็จเรียบร้อยอ้าวชุดยกของเราเป็นยังไงบ้าง ดี โอเค นะครับผม เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถยางที่เหมาะสมนะครับ เป็น 285/75 R16 กำลังพอดีเลยนะครับผม ส่วนล้อจะเป็น offset 16x8 ลบที่ 25 นะครับ ก็ลงตัวแบบเท่ๆเลยนะฮะ เพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันก่อนนายแบบของผมต้อง โอ้ยมันสนใจหน่อยดิ นายแบบของผมต้องมาปิดงานให้อยู่แล้วนะครับอ้าวนะครับ เอาละครับ อ้าว นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เย็นๆวันนี้อ่ะเพื่อนๆชมที่มุม camber ครับนี่เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะครับ นี่ครับมุม camber นี่ดีเยี่ยมเลยนะครับ นะฮะตรงเป๊ะตั้งศูนย์ให้นะครับ การขับขี่เอ้าดูงานกันเลยครับนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ วันนี้ดูที่เนื้อยางก่อน 265/75 R16 ครับ ดูเนื้องานเวอร์ชั่นใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ Tiger นะครับ ชุดดามหลังเป็น ดีไซน์ขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับ ให้ความ ทันสมัยสวยงาม ขึ้นมาอีก นะครับ ชุด drop คานหน้าครับ ฝากกันโคลงด้วยครับ อะแดปเตอร์เพลากลาง นะครับที่ คอม้านี่หนาแข็งแรงครับเพื่อนๆ มั่นใจได้ โช้คเป็น Profender ปรับ4ระดับ นะครับ ชุด drop หน้า หนาแข็งแรง นะครับ นะครับ โอ้ย ดูชุดค้ำหลังครับ เวอร์ชั่นใหม่อีกแล้วครับสำหรับ Tiger นะครับอะแดปเตอร์เพลากลาง นะครับ นะฮะอะแดปเตอร์เพลากลางหลังครับ นะฮะก้อนรองหลังเต็มสแลกรัดนะครับ วาล์วเบรก โอเค เอาละนายมาขอบคุณครับเลย ไปแล้ว มาแบบของผมไปแล้วครับเพื่อนๆ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ